ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในการเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ ผู้สมัครพรรคการเมือง หรือผู้ช่วยหาเสียงสามารถหาเสียงเลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 63 จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง 1 วัน ก็คือวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 63 ซึ่งผู้สมัครสามารถหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือมอบหรือว่าจ้างบุคคล หรือนิติบุคคลดำเนินการแทนได้ทางช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย YouTube แอปพลิเคชัน อีเมล SMS หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นทุกประเภท และสามารถระบุชื่อ รูปถ่าย หมายเลขประจำตัวผู้สมัคร ชื่อของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ นโยบายของผู้สมัคร คติพจน์ คำขวัญ ข้อมูลประวัติ เฉพาะที่เกี่ยวกับตัวผู้สมัคร ทั้งนี้ต้องระบุชื่อ ชื่อสกุล ที่อยู่ของผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิต จำนวน และวันเดือนปีที่ผลิตไว้บริเวณที่เห็นได้ชัดเจน สำหรับผู้สมัครที่จะใช้ข้อมูลเกี่ยวกับพรรคการเมือง หรือการนำภาพบุคคล เพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง จะต้องได้รับความยินยอมจากพรรคการเมืองหรือบุคคลนั้นด้วยนะครับ ครับ และนี่ก็คือในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งสามารถหาเสียงได้ตั้งแต่ 26 ตุลาคม 63 ไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของคืนวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 63 นะครับ ก็สามารถกระทำได้ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย YouTube แอปพลิเคชัน อีเมล SMS หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นทุกประเภทนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ